สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม สวัสดีครับ ส.ประสิทธิ์ฟาร์ม
ครับ
<laughs> มือวาก อย่าพูดนะ มือวากเลยนะครับ คนที่ใส่ได้เห็นน้อยกะไอ้สุด ส.ประสิทธิ์ฟาร์มช่วยแป๋งยาไล่ยุงเนาะ เนาะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วลุงเนาะ นี่เดี๋ยวรอสักกำนะครับ นี่วันนี้นะครับ วันเสาร์เนาะ วันเสาร์นะครับ วันหยุดนะครับ พักผ่อนเนาะ ก็มาเจอใส่ระดับเทพ ส.ประสิทธิ์ฟาร์ม ลุงสิทธิ์เนี่ยอย่างไร
ลุงลี
ปาก <laughs> อู้ได้เตีย ปากว่างนี่นะครับ บรรยากาศนะ วันฝนตกนะครับ ลุง ฝนตกนี่มันตกตลอดเนาะ ปีนี้เนาะ
ตกดี
ว่าก่อ
ตกดีเลย
ฮะ
ดีเลย
<laughs> โอ้ กูอู้ได้แต่นะครับ ปากว่าง นี่นะครับ ฝนตกตลอดเลย เดี๋ยวจะขอสอบถาม ได้ยินแต่คืนอู้กั๋น ไปเจองานวันศพ เปิ้นจะปิ๊กมาอย่างเงี้ย <laughs> รอบตี้ 120 นะครับ
ซื้อปีซื้อแรง
รอบตี้ 120 เนาะ เดี๋ยวจะสอบถาม โอเคครับลุง
ครับ
<coughs> แต่คืนได้ถาม เจอลุงตี้บ้านศพเนาะ ได้ยินข่าวว่า <laughs> จะกลับมาเพาะไก่อีกรอบเนาะ ตั้งหน้าตั้งต๋าคือจะเอาแบบสายไหน
เดิมเป๋น
ฮะ
เป๋นพม่านะครับ
พม่า จะเอาไก่ป้อของผมนี่ก่อ
เอาก่อ
ไอ้สาเนาะ มันเข้าท่าเลยเนาะ นี่นะครับ
เขาผู้สาเด้อ
เจ๊หันหน้า
ปล่อยมันอัน
จะตั้งหน้าตั้งต๋า หอยรอบนี้ 120 เอาสักรอบ 150 ก็ปอเด้อ เห็นสัก 30 รอบเนาะ เออ นี่นะครับ คนลึกของแต๊ คนลึก คนอีสานว่า เออ คนตังอีสานว่าได้หาลึกนี่ลุง ฮะ ปึก <laughs> ใจ๋ ปึกนี่เป๋นใจ๋เนาะ ลึก ลึง แต่ถ้าคนสารภีว่าลึงนี่เนาะ แต่บ้านเฮานี่ลึกเหรอ
ลึก
เออ คนลึก <laughs> นะครับ ตั้งใจ๋คือเฉพาะสายพม่าเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วไทยนี่เมาแล้วก็ไทยเก่าไทยโบราณเนี่ยนี่
เนี่ยเอาไปก่อนมันก็ต๋ายไปแล้ว ไปแล้วนั่นต๋ายแล้ว
เฮ้ย ต๋ายอะ พ่อมันต๋าย เออ อันนั้นก็ทำสายพม่าเนาะ ลุงเนาะ มันเป๋นหยังเนาะ เนาะ ตั้งใจ๋แต๊ๆ เนาะลุงเนาะ เดี๋ยวผมจะแบ่งไก่ป้อไก่แม่หื้อสักกู้นึ่ง
ตกนิดหน่อยนักขนาดเนาะ
ตกติ๊กๆ แกฝนเนี่ยเนาะ เนี่ย เฝ้าระวังกันกลัวน้ำท่วมเนาะลุงเนาะ แต่
แต่มัน แห้งลงของ
ลงละลงละ
แห้งลงแบบว่า ไปตรงน้ำเลย
นี่ครับวันนี้ก็ เขาเรียกว่า วันนี้ลุงประสิทธิ์มาเอาอย่างไง กานี่เนาะลุงเนาะ
ไผ่
กาต้นไผ่แล้วก็หน่วยหมกุก
ขยายเนี่ย
เอาไปปลูกนะครับก็ยินดีจัดหนักเลยใครได้อย่างก็มาเอาเถอะ
ขยายพันธุ์
เพราะหน้านี้เขาลงกองเก้าอะโวคาโดนี่เนาะลุงเนาะ ก็ไก่เนาะ ไก่ปะ
ของกูที่คือใหญ่แล้วเนาะต้นหนึ่งต้นหนึ่งน้อย
เอากะอ๋อวันนั้นได้กินนะ
เอียนี่
เอากะอ๋อ แต่แล้วเราไก่แปลงแล้ว
แบ่งเหมือนแล้วเหรอ แล้วไก่ไม่ตีไหวหรอ
ฮะ มาไล่แล้วกันเดียว
ข้าวคนเดียว
นี่นะครับบรรยากาศนะครับมาเยี่ยมชมเนาะมาเยี่ยมชมยินดีต้อนรับอย่างไง <laughs> ระดับอาจารย์เนาะ มันโลเลไปหน่อยเนาะมันลุลี <laughs> เกเร
มีอะไรหลายอย่างเนาะ
<laughs> เกลุงตัวนั้นมันเป็นไทยออกว่าไทยเฉยวะนั่นน่ะหันก็ไอหางนั่นน่ะหันก็หางงมๆลงอ่ะพูดอ่ะไอตัวมนๆมันนะ เป็นไทย มันจะพูดน่ะมันนะนะพูด
เนี่ย
เออ แม่นก็ไทยเนาะ
ไก่ของนะครับสวยอ่ะ
หืม
ผมรู้ขา
มันใจของนี่แหละ
เจ้ามันอ่ะ
ผมว่ามาใหม่อ่ะ พูดนะพูดนะไก่ปอบอยู่พูดนะ นี่อ้าวลุง คือณเวลานี้ตั้งใจจะทำไก่ไทยเนี่ยเนาะไก่พม่า เนาะไก่พม่าเดี๋ยวพอมันมีไก่ปออยู่ ตัวนี้เนี่ยลุงเดี๋ยวผมปล่อยไก่ปอตัวนี้นี่เห็นปะไก่ปอกอ่ะ ได้มา3ไฟ ก็ มันว่าครูมาเถอะ มันก็ดีนะรอนวันนี้เนาะมันก็มีอย่างกับแบ่งกันนะลุงเนาะ
อันนี้เราติดแจ้
ไหน ใบใหญ่แล้วก็
ถึงไง
เอาไว้เรียกแม่นะ อ่ะโอเคลุงเดี๋ยวปิดคลิปไปกันเนาะ คือเดี๋ยวนี้ณเวลานี้ตั้งใจจะกลับมาพ่อแหมรอบ อันนี้มาศึกษาดูงานให้ก่อน <laughs> เนาะโอเคจะได้ก็ว่าบอกกันไว้เนาะ
ครับ
ครับผมคลิปนี้นะครับคุณหมานสออินเตอร์ฟาร์มเอาลุงซิดบอกขายลุงด้วย
สอประสิทธิ์ฟาร์ม
สอบประสิทธิ์ฟาร์มอ่ะ ขออย่าจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม
ครับ